สวัสดีค่ะ MeihongTarot นะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดนะคะ ในหัวข้อที่ว่า เขาชอบคุณที่ตรงไหน ค่ะ การดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ คลิปนี้อาจจะมีในทุกๆคลิปแล้วกันนะคะ ก็ขออภัยในเรื่องเสียงด้วยนะคะ ค่ะ เรามาดูพลังงานกันนะคะว่าพลังงานนะคะ ในคลิปนี้จะมีราศีใดบ้างนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขานะคะราศีพิจิก ราศีสิงห์ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างได้นะคะ ราศีกัน ราศีตุล ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีสิงห์ ราศีกัน ราศีตุล ราศีมีน ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานผู้ที่พบ Random ชุดนี้นะคะ เป็นแบบไหนนะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ8ถ้วย The Lover Eight of Swords Five of Wands 10ดาบ เหมือนพลังงานของคุณนะคะ คุณได้มีการขัดแย้งนะคะ หรือมีการทะเลาะนะคะ กับใครบางคนมานะคะ แล้วก็แต่คุณก็รักเขาคนนี้ด้วยนะคะ The Lover นะคะ แต่ว่าเหมือนมีเรื่องขัดแย้ง มีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ ทำให้เกิดความเสียใจเกิดขึ้น คุณเจ็บปวดเสียใจนะคะ กับเรื่องราวของความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณเป็น10ดาบเลยนะคะ คุณค่อนข้างที่จะ เจ็บหนักนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วคุณก็เลือกนะคะที่จะตัดสินใจนะคะ ที่จะเดินหันหลังจากความสัมพันธ์ครั้งนี้มานะคะ คือพลังงานของคุณหรือเปล่าคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานของคุณเดี๋ยวเราไปต่อนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่นะคะ ก็ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อความสนุกสนานนะคะ ค่ะ เรามาดูพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ พลังงานเขาเป็นแบบไหนนะคะ พลังงานของผู้ที่คุณนึกถึงนะคะ Queen of Pentacles Five Wands Empress Lover แปดถ้วย พลังงานของเขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ พลังงานคุณและเขานะคะ มีความเหมือนกันมากเลยนะคะ คุณและเขานะคะ มีพลังงานของความขัดแย้งนะคะ Five of Wands นะคะ มีความขัดแย้งกัน ความไม่เข้าใจกันนะคะ มีความ ตกลงกันไม่ได้นะคะ แล้วก็มี Lover เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันถึง3ใบนะคะ มีความไม่เข้าใจกันนะคะ แต่ก็มีความรัก ความรู้สึกดีให้แก่กันนะคะ แต่ว่าก็เดินหันหลังจากกันไปนะคะ แต่ว่าก็มีคนใดคนหนึ่งเสียใจกับการจากไปนะคะ ของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ คนที่คุณคิดถึงนะคะ เขาอาจจะเดินหันหลังจากคุณไปนะคะ อันนี้อาจจะเป็นเขานะคะ อันนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ หรืออาจจะสลับกันได้นะคะ แต่ดูเหมือนว่าพลังงานของเขานะคะ เหมือนเขาได้กลับมา ดูแลตัวเองนะคะ Queen of Pentacles เขากลับมารักและดูแลตัวเองนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วก็กลายเป็น แล้วเขาก็กลายเป็น The Empress นะคะ เป็นคนที่สมบูรณ์ในแบบของเขานะคะ เขาอาจจะ healing เยียวยาตัวเขาได้และกลายเป็น The Empress ได้นะคะ มีความสุขในแบบของเขานะคะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครนะคะ เป็นราชินีนะคะ ที่แบบว่าอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเอง สดๆ สวยๆ หล่อๆ ก็ได้นะคะ คือแบบว่าหาเงินเก่งนะคะ ไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินมีความสุขของเขานะคะ อันนี้คือพลังงานของเขานะคะ อาจจะสลับกันได้นะคะ ค่ะมาดูพลังงานนะคะ ว่าเขาคนที่คุณถามถึงนะคะ เขาชอบคุณที่ตรงไหนนะคะ 10 ดาบนะคะ 3 ถ้วย Four of Pentacles Page of Pentacles Four of Swords ไพ่บอกมาว่า เหมือนเขามีความเจ็บปวดเสียใจนะคะ กับความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขานะคะ มันมี3ถ้วย 3ถ้วยในที่นี้ที่ทำให้เกิดความเจ็บปวดนะคะ น่าจะเป็น third party นะคะ คุณอาจจะมีใครอีกคนหรือเปล่าคะ แล้วทำให้เขาได้เกิดความเสียใจนะคะ กับการมีหลายคนเข้ามานะคะ ทำให้เขารู้สึกหยุดนิ่งความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปก็ได้นะคะ เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่า เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ ยังคงเก็บคุณไว้ในความทรงจำนะคะ เขายังคงมี เขาอาจจะเป็นเด็กกว่าคุณ หรือว่ามีความเป็นเด็กนะคะ เขายังคงแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะคะ หรือว่าดูคุณอยู่นะคะ ถึงแม้เขาจะดูนิ่งเฉยก็ตามนะคะ ไพ่บอกมาประมาณนี้นะคะ ค่ะมาดูกันนะคะว่าแล้วเขาชอบคุณที่ตรงไหนนะคะ บอสซ่าอยากบอกอะไรนะคะ รอโอกาส กลัว ทศกัณฐ์ นิโรธ ศรัทธา คุณหรือเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนานะคะ ชอบทำบุญสุนทานนะคะ มีจิตใจที่ยึดมั่นในหลักธรรมของพระพุทธศาสนาก็ได้นะคะ แล้วก็ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ ทำงานหลายๆอย่างในคราวเดียวกันนะคะ เป็นคนมีความรู้ความสามารถนะคะ ไม่ได้ทำงานอย่างเดียวนะคะ หาเงินเก่งนะคะ เหมือนเขารอโอกาสนะคะ เหมือนตอนนี้เขารอโอกาสในช่วงเวลาที่เหมาะสมระหว่างคุณกับเขานะคะ เพราะว่า ตอนนี้เขามีความกลัวอยู่นะคะ กลัวกับ เรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขานะคะ ทำให้เขาไม่กล้าเข้าไป ในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ หรือว่ากลัวใน สิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ เขาไม่อยากให้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ได้นะคะ กับเรื่องราวที่เหมือน มีหลายคนนะคะ เกิดขึ้นเขาก็เลย ยังอยู่นิ่งนะคะ กับสิ่งเหล่านี้นะคะ แล้วเขาก็ปลีกตัวนะคะ ปลีกวิเวกนะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ นั่งสมาธิก็ได้นะคะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับโลกโซเชียลก็ได้นะคะ พลังงานนี้อาจจะสลับกันได้นะคะ ค่ะ มาดูฟังใจเขานะคะ ว่ารู้สึกยังไงนะคะ แค่หลับตา น้ำเต็มแก้ว เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ Four of Cups นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ ใครๆก็เข้าหาเขานะคะ อยากจะนำความรักความรู้สึกดีให้กับเขานะคะ แต่เหมือนเขาเป็นน้ำเต็มแก้วนะคะ ที่ไม่รับความรู้สึกกับใครนะคะ เขาอาจจะมีความรู้สึก ลึกๆในใจนะคะ ที่คิดถึงคุณอยู่นะคะ เขาชอบคุณในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ น่ารักนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ มีเสน่ห์นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ปิดบังความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ไม่ได้บอกความจริงนะคะ มีการปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้นะคะ แค่หลับตานะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ มันรู้สึกถึงกันได้นะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นความรักที่ฝังใจก็ได้นะคะ มีระยะห่างด้านความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เขาอยากจะติดต่อมาหาคุณนะคะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อันนี้คือความรู้สึกของเขานะคะ ดูสุขีกันนะคะ ตกหลุมรัก ใจเย็น ความฝัน เทวดา มีทางออก ไพ่บอกว่านะคะ เขายังคง รักคุณอยู่นะคะ ตกหลุมรักนะคะ เขายังคงมีความรู้สึกดีๆ มีความรักความปรารถนาดีให้กับคุณอยู่นะคะ เขาอยากจะมามอบความรักความรู้สึกดีให้กับคุณนะคะ คุณและเขาอาจจะมีการฝันถึงกันนะคะ รู้สึกถึงกันนะคะ เก็บไปฝันกันนะคะ มีการรู้สึกถึงกันได้นะคะ อาจจะ สื่อกันได้ทางความฝันทางพลังจิตพลัง ความคิดก็ได้นะคะ เขาบอกกับตัวเองนะคะว่าให้ใจเย็นๆนะคะ ให้มีสติแล้วก็ค่อยๆคิดไปนะคะ เขาอยากกำลังที่จะหาทางออกกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นะคะ ค่ะมาดูกันต่อนะคะ ไพ่บอกว่านะคะ ตอนนี้อาจจะไม่ใช่เวลาของคุณนะคะ ขอให้คุณดูแลตัวเองมารักตัวเองดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะคะ ในการตัดสินใจครั้งนี้ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะมีความรักความสุขนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันนะคะ ก็ระมัดระวังตัวนะคะ ในโควิดรอบนี้นะคะ ก็อย่าเพิ่งประมาทนะคะ ไม่เป็นดีที่สุดนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ